หัว พิธีกรทำรายการอะไรนะ
ตอนนั้นซื้อมากี่อันว่าเยอะเยอะ
เออ
ไอ้ซูโม่อ่ะ สวยดีมันเป็นแบบรอย
เลยไม่ได้ขับเรือเลย
มีเงินเยอะแต่ไปหิ้วกันไปหมด
จานรถ จานตรงนี้เราโอเคเลย เดี๋ยวไว้ตรงเนี้ย มันยื่นออกไปได้ไหม
เอาข้างหน้านี่
เออใช่ใช่
เดี๋ยวรอรถ
มาอย่างนี้ส่งศิลาเสร็จ
ตรงมา นี่ไงตรงนี้ไง
เดี๋ยวถ่ายด้วยกัน
เออ
ครับเรามาถึงฮัลส์สตัทท์แล้วนะครับ นี่ โบสถ์อยู่ด้านนู้นนะครับด้านนี้เป็นทะเลสาบฮัลส์สตัทท์นะครับ โอ้ เปียกมากนี่ เราจะมาลงเรือนะจะมาถีบเรือ <laughs> แต่เรา สงสัยจะไม่มีนะครับวันนี้เราจะลงไปพายเรือกันนะครับ นี่มาดูในน้ำครับมีอะไร หลบกัน เปียก <laughs> นะครับมาดูบรรยากาศรอบๆครับ โอ้มาวันนี้เจอฝนแย่หน่อย บรรยากาศรอบๆนะครับเราจะเห็นทั้งภูเขานะครับ แล้วก็มีหมอกลง ถ้ามาวันที่ฝนตกจะเป็นอย่างนี้ครับจะมีหมอกลงตลอด สวยงามมากครับสวย เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเรามาหน้าหนาวนะครับเช่นวันนี้เนี่ย
รอกินขนมปังเหรอจ๊ะ
กำลังเริ่มเข้าหน้าหนาวแต่ฝนดันตกนะหิมะไม่ลง ก็เป็นแบบนี้นะครับเปียกนิดหน่อย นะครับเราก็ มาถึงหมู่บ้านนะครับของฮัลส์สตัทท์สมัยก่อนมายากนะครับที่นี่ไม่ได้เข้ามาง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวนี้มีทางตัดใหม่เข้ามาง่ายกว่าเดิมนะครับเมื่อก่อนมาเราจะต้องอ้อมด้านหลังเขามา เนาะลำบากมากครับเดี๋ยวนี้มากันง่ายๆไม่ไกลมาก จากเยอรมันมานิดเดียวครับมาแค่ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็มาถึงแล้วไม่ไกลมากครับ เรามาชมความงามของฮัลส์สตัทท์ครับ
เฮ้ยไม่น่ารักอ่ะจะได้
อ่า
เบียร์
นี่พอเราลงไปปุ๊บ
หนึ่งสอง
มันมาหาเราเลย
สาม หุยสวยอ่ะ
<laughs>
จะถามว่าเก็บครบไหมก็ GoPro ก็ดูไม่ได้อีก
เฮ้ยอันนี้มันกันน้ำมีโกโปร เฮ้ย
เออน่าจะได้ตรงนี้
อ่ะเอ๋ให้ถ่ายให้จานหน่อยมา อาจารย์ขอ แต่มันหมอกมากเลย จานนะ
เอาพลิกโกโปรกลับมาถ่ายข้างนี้กัน เราถ่าย <laughs> คนถ่ายแล้วอีกทีหนึ่ง
สาม
นี่พอมันเห็นคนปุ๊บมันรีบเข้ามาหาเลยครับแน่
นะ เอ๊ะทำไมหมอกมันต้อง ถ่ายได้ไหม หมอกไม่เป็นไรหรอก
เราอยู่ที่ฮัลส์สตัทนะครับ ตอนนี้เราเปียกกันหมดทุกคนนะครับที่มาพร้อมกัน เพราะฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมาหลบอยู่ หน้าร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีโรงแรมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ หลายๆคนยังเดินไปข้างในอยู่นะครับ ข้างในสวยงามมากๆจริงๆครับ ถ้าใคร มายุโรปมาไม่ถึงฮัลส์สตัทถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่กับผมมา2 วันนะครับ เมื่อวานเราไป ที่เยอรมันนะ ที่ปราสาทนอร์ชวาสไตน์นะครับ ตอนนี้เรา มาถึง ฮัลส์สตัทนะครับ ทัวร์เราวันละที่ที่ละวันครับ อยู่กันแบบเจาะลึก อยู่กันแต่ละที่1 วันเต็มๆนะครับ เราก็ได้มานะครับ แต่วันนี้ น่าเสียดายจริงๆ ฝนตกทั้งวันเลย นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ดีบรรยากาศหนึ่งนะครับ มีหมอกลงบางๆสวยๆ นะครับ คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลย อันนี้รถยนต์ที่นี่นะครับ ฟอร์ด รถอเมริกามาถึงนี่เลย แจ๋วจริงๆ <laughs> แต่เราเดินเข้าไปในหมู่บ้านนี้นะครับ เราจะเห็นว่า รถยนต์ที่คนหมู่บ้านนี้ใช้ หรูหรามากเป็นเบนซ์หมดเลย <laughs> ทุกบ้านในที่นี้นะครับ ฮะ มีออดี้ด้วยนะครับ มีซีตรองด้วยเมื่อกี้เราแอบไปริมน้ำมาบ้านหนึ่งขับซีตรอง นะครับ แต่อย่างว่ารถบ้านเขาถูกกว่าบ้านเราเยอะ นะครับ บ้านเราแพงภาษี สมาชิกของเราไปไหนกันหมดนะ เดี๋ยวเราจะไปหลบนะครับใน grocery store นะครับ หรือ 7-Eleven <laughs> ถ้าคนไทยเราจะรู้จักในนามของ 7-Eleven นะครับ คน ต่างชาตินะครับ หลาย ๆ ประเทศเขาจะเรียก grocery store นะครับ เป็นร้านขาย จุกจิกจุกจิกนะครับ เหมือนเซเว่นบ้านเรานั่นเอง เราชมความงามของฮัลสตัทนะครับ อีกสักรอบหนึ่งนี่ โอ้แค่มาเห็นเขาเห็นหมอกนี่ก็คุ้มค่าเครื่องบินแล้วนะครับ ถ้าใครที่นั่งรถไฟมาจากกรุงเทพเลย นะ ก็ยิ่งคุ้มไปกันใหญ่ แต่เรามาเครื่องแพงไปนิดนึง <laughs> คราวหน้าเราจะมารถไฟนะครับ ออกจากหัวลำโพงมาเลย
รถไฟมาไม่ถึงฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรเราต่อไปเรื่อย ตรงไหนไม่ถึงเราก็ขึ้นจีนไปนั่งมาเรื่อย นะ เส้นทางไหนเราก็มาไซบีเรีย <laughs> เราจะมาจนถึงนะครับคราวหน้า คราวนี้เรามาเครื่องไปก่อน ครั้งนี้เรายังพอมีเงิน คราวหน้าพอเราไม่มีเงินเราจะมารถไฟนะครับ ความงามของฮัลสตัทครับ
อันนี้ถ่ายนี่วิดีโอ
ตอนนี้เรากำลัง ออกจากฮัลสตัทนะครับกำลังเดินกลับไปที่รถ คนก็มามากมาย นะครับ